สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในเพจนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นะครับ คันนี้นะครับเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้รีวิวนะครับ วันนี้แค่ดูให้คร่าวๆนะครับว่ารถจอดถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ Toyota Vigo Champ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะครับ บอกได้คำเดียวว่าสวยเลยนะครับ คันนี้สนใจนะครับให้กดติดตามหรือว่าโทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ อันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาเพิ่งเสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ใส่แม็กไลเนอร์อะไรนะครับ ก็สภาพนี้เลยนะครับเพิ่งเข้ามาถึงใหม่ ๆ เลยนะครับ กับ Toyota Vigo Champ สภาพเดิมๆนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนนะครับ ที่สำคัญแม็กไลเนอร์ไม่มีผุไม่มีพังแน่นอนนะครับ เราก็เดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆไม่มีการบรรทุกหนักแน่นอนเห็นไหมครับ ก็สภาพเราถ่ายทำให้เห็นแบบชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วกับนิพนธ์ออโต้คาร์เลยนะครับ เป็น สองจุดห้า ตัว E นะครับคันนี้สนใจนะครับก็ให้โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก เดี๋ยวรอชมคลิปเต็มได้ในช่องทางของ YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลงคลิปแบบเต็มๆให้ดูนะครับ ยังไงผมลงคลิปเต็มให้ลูกค้าได้ชมกันแน่นอนนะครับสำหรับนี้ทั้งช่วงล่างห้องเครื่องภายนอกภายในอะไรต่างๆ ผมบอกรายละเอียดหมดทุกอย่างเลยนะครับสำหรับคันนี้บอกให้ลูกค้าได้ทราบกันแน่นอน แล้วก็สามารถตัดสินใจได้เลย ไม่ได้มาดูรถก็ได้นะครับ แบบให้ดูแบบแค่นี้ก็รู้แล้วว่าสวยไม่สวยดูล้อแม็กนะครับ รถทุกคันนะครับต้องดูที่เนี่ยนะครับดูสภาพนะครับ อ่าเราไม่ได้แค่เน้นแค่เรื่องสีสภาพภายในอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญรถทุกวันนี้มีการ แข่งขันกันขายสูงมากนะครับ ผมต้องเน้นสภาพแบบนี้เลย พวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ ภายในสะอาดสะอาดหลังคาดูนะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดอะไรเลยนะครับ แล้วก็พื้นพรมนะครับดูนะครับ ก็จะสะอาดประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้แบบไม่เห็นแบบนี้เลย ให้ลูกค้าได้เห็นกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญน้ำยาหล่อเย็นห้องเครื่องต่างๆ เราไล่ไปทำใหม่ให้ลูกค้าไม่ได้ขายตามสภาพอย่างที่หลาย ๆ ท่านที่ไปดูมานะครับ บอกได้เลยว่าของถูกไม่มีในโลกแน่นอนนะครับ แต่รถช่วงนี้ราคาถูกลงนะครับ คันนี้ผมขายแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ถ้าเก็บงานเสร็จแล้วใส่แม็กไลเนอร์อะไรติดฟิล์มอะไรเรียบร้อยบอกได้เลยว่ายกนิ้วโป้งให้เลยสวยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือสภาพเดิมๆนะครับร่องรอยขูดขีดไม่มีให้เห็นเลย สภาพเดิมๆเลยนะครับ คันนี้ก็สภาพนี้เลยให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยว่า วีโก้แชมป์ สองจุดห้า สีเทาคันนี้ สนใจนะครับให้โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ วันนี้นิพนธ์ออโต้คาร์แนะนำรถคันนี้เข้ามาใหม่ ๆ นะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นนะครับกันเลยว่าสวยจริงแท้แน่นอนกับ Smart Cab แคปเปิดได้วีโก้แชมป์นะครับ อันนี้สภาพเดิมๆแท้แน่นอนนะครับ ข้างในจะเป็นโทนสีดำนะครับ เป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับ แคปเปิดได้กับคันนี้เลยวีโก้แชมป์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะครับ แนะนำรถเข้ามาใหม่นะครับหนึ่งคัน ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวผมลงคลิปเต็มให้ ถ้ายังไม่มีใครจองก่อนนะครับ ลงคลิปเต็มให้ดูแน่นอนนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าลูกค้าดูคลิปเต็มแล้วลูกค้าตัดสินใจได้เลยนะครับ เอาแบบดูช่วงล่างห้องเครื่องอะไรต่างๆ ให้ แต่วันนี้คือผมยังไม่ได้เก็บงานอะไรให้เรียบร้อยหมดเลย ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ใส่แม็กไลเนอร์ก็เลยยังไม่ได้ลงคลิปเต็มให้ลูกค้า ก็เลยเอาให้ดูแค่สภาพนี้ก่อนเลยนะครับว่าคร่าวๆแบบนี้เลยว่ารถสภาพเดิมแท้สวยแท้แน่นอนกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วสำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้จะไปส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับ อยู่ด้านท้ายนะครับ ก็เป็นนิสสันนาวาร่านะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ ก็โทรเข้ามาก่อนได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีแล้วยินดีให้บริการสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่างวด หกพัน กว่าบาทเองนะครับ